สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นุกมีรถมาอัปเดตอีก1คันนะคะ วันนี้อยู่กับ Isuzu D-Max 1.9Z ตัว Stealth นะคะ 4 ประตู Highlander เกียร์ manual คันนี้ไมล์วิ่งแค่ 70,000 กว่าโลนะคะโฉมปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ แล้วที่สำคัญราคาปรับลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขายอยู่เพียง 549,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดแน่นอนราคาเท่านี้นะคะ คุ้มๆแน่นอน 549,000 บาท ได้ตัว Stealth ไปใช้เลย สีดำสวยดุดันแบบนี้นะคะ ออปชั่นทุกอย่างมาครบ ขับดีเครื่องยนต์อึดถึกทนแน่นอนนะคะ ราคานี้ซื้อสดได้ จัดไฟแนนซ์ได้ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รายละเอียดคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพารับชมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ สเปคเดิมโรงงานพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าสีดำเงานะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Stealth อยู่แล้วนะคะ รถสวยมากๆ หน้าสวยมากนะคันนี้ ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้าแล้วที่สำคัญได้สเกิร์ตมาด้วยนะคะ สีมาเดิมๆโรงงานไมล์วิ่งแค่ 70,000 กว่าโลถือว่าน้อยมากนะคะ พร้อมกับแม็กหล่อๆแบบนี้ไปใช้เลยนะคะ คันนี้นะคะได้แม็กขอบ 17 นะคะ ได้แม็กขอบ 17 นะคะ ตัวยางได้ยางปี 2018 นะคะ ตัวนี้จะเป็นยางติดรถมานะคะ แต่ว่า ลูกค้าไม่ต้องกังวล ถ้าลูกค้าชอบคันนี้เดี๋ยวนุกดูแลเรื่องยางให้นะคะ ยางน่าจะสึกแล้วนะ รถโฉมปี 2018 ยางปี 18 แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวดูแลเรื่องยางให้นะคะ ดูนะคะ บันไดข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ ร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อย กระจกข้างปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้พร้อม คันนี้ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวมาดูด้านในกัน นี่ คันนี้นะคะ ภายในจะเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีเบจแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้า สเปคมาเดิมๆโรงงานนะคะ ตัวเบาะผ้าเนี่ยเบาะเดิมแท้แน่นอนนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีแตกไม่มีขาด เลขไมล์ 79,000 กว่าโลนะคะ ถือว่า ใช้งานน้อยจริงๆนะ พวงมาลัยเป็น multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้หมด สภาพการใช้งานนะคะบ่งบอกได้เลยว่าเจ้าของเดิมดูแลรถดีนะคะ ใช้งานน้อยร่องรอยการใช้งานมองแทบไม่ค่อยเห็นนะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีเลยสำหรับตัวคอนโซลนะคะ ได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนมาให้พร้อมเลย แอร์ปรับอนาล็อกแบบนี้นะคะ นี่นุกลองเข้าเกียร์ถอยก่อน นี่เป็นไง กล้องถอยชัดแจ๋วนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ออปชั่นทุกอย่างครบพร้อมใช้งานนะคะ เป็นเกียร์ manual ด้วย ขับดีแน่นอนนะ ขับสนุกแน่นอนนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เครื่องยนต์ 1.9 ใครชอบนะ ใครที่เป็น FC ของตัว Isuzu นะคะ รับรองคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะตะเข็บเดิมโครงสร้างเดิมคันนี้ได้พรมมาด้วยรอบคันนะคะ สวยๆเลย เบาะแน่นๆตึงๆนะคะเบาะผ้านะคะ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะอาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวอันนี้ทำสปาให้ใหม่ทั้งคันนะคะคลีนๆเลยก่อนส่งมอบนะคะ ใครสนใจคันนี้นะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะมาดูรถจริงได้มาลองขับก่อนได้คันนี้ติดตั้ง roll bar มาให้ด้วยนะคะพร้อมใช้เลยได้ roll bar มาด้วยนะคุ้มๆนะคะ นี่ไฟท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ กันชนท้ายมาครบนะคะโลโก้ Isuzu D-Max โลโก้ตัว ZDDI นะคะมาครบนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของกระบะ liner นะคะ สำหรับกระบะ liner ดูได้เลยร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากรถไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอนนะคะไม่มีการใช้งานหนักริ้วรอยเล็กน้อยปกติตามการใช้งานไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะแต่ว่าอย่าง ที่เห็นเลยรถใช้งานน้อยจริงๆนะคะสภาพดีงบ 500,000 กลางๆเองนะคะได้4ประตูยกสูงไปใช้นะคะคุ้มๆแน่นอน นี่ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ คันนี้ได้ชุดแต่งมาครบจัดเต็มเลยสำหรับ D-Max 1.9 Stealth นะคะ สีมาเดิมๆโรงงานไมล์วิ่ง 70,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะใครตามหารถสวยสภาพดีไมล์น้อยๆไปใช้งานนะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนซื้อไปใช้ยาวๆคุ้มๆนะคะ นี่ แผงประตูอยู่ในสภาพที่ใหม่แบบนี้เลยนะคะไม่มีช้ำใดๆทั้งสิ้น นี่ให้ดูฝั่งนี้นะคะ เบาะแน่นเบาะตึงนะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมนะคะ เมคอาร์ตกลมๆมาครบนะคะ บอดี้ตัวรถสวยๆนะคะเข้ามาดูรถจริงได้มาลองขับก่อนได้เลย สีเงาๆนะคะสีดำเวลาล้างทำความสะอาดก็จะเงาแล้วก็ขึ้นแบบนี้เลยนะคะ นี่ สวยมากๆเดี๋ยวพามาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ พามาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power เครื่องยนต์ดีเซล 150 แรงม้านะคะรถสวยเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะตัวเครื่องยนต์ไม่มีดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์คันนี้ก็เครื่องยนต์เดิมเหมือนกันที่อยากแนะนำนะรถสวย ใช้ยาวๆคุ้มๆได้เลยเครื่องยนต์ Blue Power อึดถึกทนอยู่แล้วนะคะ เพจรถอยู่ครบเลขเครื่องในถังตรงโอนได้ 100% นะคะคันหน้าเดิมตรงไม่มีคดไม่มีงอนะคะ นี่สวยๆคันนี้มีเก็บงานสีมาบ้างเล็กน้อยปกติตามการใช้งานนะคะแต่ว่า อย่างที่บอกโครงสร้างทุกอย่างมาเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำตรวจเช็คได้เลยนะคะแผงกันความร้อนอยู่ครบอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะคะ ทำสบายอีกนิดนึงนะสวยเหมือนรถใหม่แน่นอนนะคะ เมคอัพกลมๆสติกเกอร์จากโรงงานมาครบนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่เน้นเอาไปใช้งาน เน้นผ่อนสบายๆนะคะ เน้นราคาประหยัดจับต้องได้ คันนี้นุกแนะนำเลย ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ รถของเราคัดรถสวยเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรถร้านเราเนี่ย เราจะดูแลนะคะ เรื่องของ รับประกันหลังการขายนะคะ คันนี้มีรับประกันเครื่องเกียร์ด้วย 1 ปีเต็มนะคะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีเต็มนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ก่อนรับรถนะคะทำสปาภายในภายนอกให้ก่อนรับรถ ซึ่งเราจะดูแลรถให้ลูกค้าเนี่ยให้สวยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ก่อนส่งมอบลูกค้าแน่นอนนะคะ ให้สวยเหมือนรถใหม่เลย ซึ่งลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ซื้อรถกับนุกนะดูแลเต็มที่อยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนไม่ใช่ปัญหานะคะ อยู่ไกลอยากจัดไฟแนนซ์มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะคะ ไม่สะดวกมารับรถมีรถสไลด์ส่งให้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยรับจองออนไลน์ด้วย มาดูรถจริงที่ร้านได้มายื่นเอกสารที่ร้านได้นะคะ ไม่สะดวกเดินทางยังไงแจ้งได้นะคะ เดี๋ยวดูแลให้นะคะคันนี้ก็อีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำนะ รถสวยอีกหนึ่งคัน ย้ำรุ่นกันอีกทีหนึ่ง Isuzu D-Max 1.9Z Stealth ปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 เกียร์แมนนวลไมล์วิ่ง 70,000 กว่าโลนะคะ สภาพสวยอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำนะคะ 549,000 บาท สนใจคันนี้ยังไงนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0986276826 นะคะ 0986276826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ฝากสำหรับ D-Max คันนี้ไว้ด้วย ถูกใจไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวลามีรถเข้าใหม่สวยๆเนี่ย ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ฝากสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ